ยี่สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับสายฝนโปรยปรายคืนนี้นะครับ กาฝากน้อย ย่อยข่าว กลับมารับใช้ท่านผู้ชมอีกแล้วครับ วันนี้มีข่าวอะไรดีๆบ้างไปดูกันเลยดีกว่าครับ มาประเดิมกันที่ข่าวแรกเลยนะครับที่ Computer World ครับผม มีการเปิดเผยผลสำรวจนะที่เขาทำประจำกันทุกปี เกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งงานนะครับ หรือพูดง่ายๆคือทักษะด้านไอทีที่ท็อปฮิต เก้า อันดับแรกเลยนะครับสำหรับปีหน้า สองพันสิบสอง ว่ามีแนวโน้มที่จะจ้างตำแหน่งงานที่มีทักษะด้านใดมากกว่ากันบ้างนะครับ โดยสอบถามไปที่ผู้บริหารด้านไอทีทั้งหมด สามร้อยห้าสิบสาม คนนะครับ ผลออกมาปรากฏว่านะฮะอันดับแรกเลยเนี่ยยังไงก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องของ programming กับ Application Development ครับผมพูดง่ายๆโปรแกรมเมอร์นะครับก็มีโอกาสแนวโน้มที่จะหางานในปีหน้าในสหรัฐอเมริกาได้เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าปีนี้เนี่ยจะจ้างอยู่ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ปีนี้นะครับบอกว่าปีหน้าเนี่ยนะฮะมีแนวโน้มว่าจะจ้างเข้ามาทำงาน หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสำรวจทั้งหมดนะฮะอันดับต่อมาคือ Project Management ครับซึ่งผู้ตอบสำรวจบอกว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี้ในอีกหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยก็จะมีการว่าจ้างงานในตำแหน่งนี้ครับเข้ามาดูแลพวกโปรเจกต์ต่างๆด้าน it นะครับ มาดูต่อมาครับผม Help Desk ครับอยู่ในอันดับสามนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยมีคนบอกว่าตำแหน่งงานนี้จะมีการว่าจ้างงาน สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบสำรวจทั้งหมด แต่ปีนี้นะครับตอบกันว่าจะมีการว่าจ้างงานในตำแหน่งนี้ในปีหน้านะฮะก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นตกลงมาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เยอะอยู่นั่นคือหมายความว่าตำแหน่ง ไอ ที ต๊อกต่อยแบบผมเนี่ยถึงแม้ว่าปีหน้าอาจจะหางานอาจจะมีงานให้ทำน้อยลงนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นตำแหน่งท็อปฮิตอยู่เช่นเคยครับ อันดับสี่ครับผม Networking นะครับ หรือผู้ดูแลระบบเครือข่ายนะฮะ ก็จะมีความต้องการเพิ่มขึ้น ลดลงนะขออภัย ลดลงเล็กน้อยนะครับ เช่นเดียวกันกับด้าน Help Desk กับ it Support นะครับ จากเดิม สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ปีแล้วก็ตอบมาคือ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ปีนี้นะครับก็ตอบว่า อืม สัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละกันนะฮะ อันดับที่ห้าครับผมเป็นของ Business Intelligence ครับ บี ไอ นั่นเอง ปีนี้นะครับ ก็มีคนตอบว่าใน สิบสอง เดือนข้างหน้าเนี่ยจะมีการว่าจ้างงานประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ในขณะที่ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งอาจจะไม่แปลกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ Cloud Computing กำลังท็อปฮิตสุดๆเหมือนกัน แล้วก็หนึ่งในบริการของ Cloud Computing ที่น่าจะมาแรงก็คือในส่วนของ Business Intelligence นั่นเอง เหมือนอย่างที่ Microsoft นะครับก็เพิ่งจะประกาศเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการว่า เฮ้ย ฉันจะลุยตลาดในด้าน Business Intelligence นะครับ อันดับที่หกครับผม Data Center เนี่ยนะฮะ ก็ผู้มีความรู้ด้าน Data Center หรือพวกที่บอกว่ามีความรู้เรื่องของ Virtualization อะไรพวกนี้เนี่ย ก็บอกว่าอยู่ที่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของผู้ตอบสำรวจบอกว่าจะมีการว่าจ้างงานในตำแหน่งนี้ในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า ตกลงมาเล็กน้อยจากปีที่แล้วซึ่งอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม และสุดท้ายครับสามอันดับสุดท้ายก็คืออันดับที่เจ็ดได้แก่เว็บ สองจุดศูนย์ ครับ เพิ่มขึ้นมาจากปีแล้วนิดเดียวจนเรียกว่าทางสถิติแล้วไม่ถือว่ามีนัยยะสำคัญอย่างเป็นในเชิงสถิติเลยนะครับก็คือว่ามีประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บอกของผู้ตอบสำรวจบอกว่านะฮะใน สิบสอง เดือนข้างหน้าจะจ้างคนที่มีความรู้ทักษะด้านนี้ครับไม่แปลกเพราะตอนนี้โลกเราอยู่เว็บ สองจุดศูนย์ อยู่นะครับแต่จริงๆแล้วที่มันลดน้อยลงเหลืออยู่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงที่เรียกว่า transition สู่ยุคของเว็บ สามจุดศูนย์ แล้วนะฮะก็ยังดีที่คนที่มีทักษะด้านเว็บ สองจุดศูนย์ ยังพอหางานทำกันได้ นะครับแปลกใจอีกเรื่องนึงครับคือ ในขณะที่เราได้เห็นการโจมตีด้าน security เยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมีแนวโน้มในการคุกคามด้านความปลอดภัยความมั่นคงปลอดภัยของระบบคอมพิวเตอร์มากขึ้นเรื่อยๆแต่ security ครับ ตกลงฮะจากปีแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะว่าจ้างกัน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ปีนี้บอกว่าภายใน สิบสอง เดือนข้างหน้านะครับจะมีการว่าจ้างตำแหน่ง ไอ ที ตำแหน่งที่เกี่ยวกับเรื่องของ security เนี่ย แค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับเอ๊ะคนเราไม่ได้ความสำคัญเรื่อง security กันแล้วเหรอครับในระดับองค์กรนะฮะ สุดท้ายครับในเรื่องของ telecommunication ครับก็ตกลงจากปีแล้ว สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะคนที่มีความรู้ด้านนี้ก็จะเป็นพวก ความรู้ด้าน voice over ไอ พี นะครับอะไรพวกเนี้ยที่เกี่ยวกับ telecommunication ทั้งหลายแหละการสื่อสารโทรคมนาคมนะครับแต่ก็ยังถือว่าติดอันดับ ท็อปฮิต เก้า อันดับนะฮะทักษะทางด้าน ไอ ที ที่น่าจะมีแนวโน้มว่าหางานทำได้ครับผม ข่าวต่อมาจาก TechCrunch ครับผมพาดหัวข่าวได้น่าสนใจมากเขาบอก yes Google Drive is coming for real this time นะฮะก็คือ Google Drive กำลังจะมานะครับและครั้งนี้มาจริงๆด้วยคือมันเป็นอย่างนี้ฮะคือเมื่อก่อนมันมีความคาดหวังกันว่า Google เนี่ยจะเปิดให้บริการสื่อบันทึกข้อมูลกันบน Cloud Computing นะครับซึ่งก็อาจจะเรียกว่า Google Drive คือหมายความว่าจะสามารถโอนไฟล์ข้อมูลโอนอะไรก็ตามเนี่ยไปไว้บนนั้นได้แต่แล้วสุดท้ายก็โดน Dropbox ไปชิงแย่งตัดหน้าไปบ้างอะไรบ้างนะแต่ว่า Google Drive เองเนี่ยก็กลับเหมือนกับถูกพลิกผันให้กลายเป็น Google Docs ไปซะงั้นนะฮะ D-Doc D-Drive เหมือนเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ TechCrunch บอกว่าเอ้ยมันยังไม่หรอกมันยังไม่ตายไปหรอกนะแผนการนี้แล้วมีความเป็นไปได้ว่า Google เนี่ยจะ rebrand ครับตัว Google Docs Google Docs เนี่ยให้กลายเป็น Google Drive คือไอ้ที่มันบอกว่าให้ Google Docs เนี่ยสามารถโอนไฟล์อะไรขึ้นไปได้เนี่ยมันเป็นแค่ก้าวแรกเท่านั้นเองนะฮะของการที่จะบอกว่าจะ rebrand ตัว Google Docs นั้นให้กลายเป็น Google Drive เดี๋ยวก็รู้กันครับว่าจะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่นะฮะ ก็รอดูกันต่อไปครับ แล้วครับในที่สุดหลังจากที่รอคอยกันมานานเราก็ได้เห็น Nokia ปรากฏบน Windows สักที Windows Phone เจ็ด นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นสมาร์ทโฟนตัวใหม่อะไรหรอกครับแต่มันเป็นแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Top Apps ผลิตโดยพัฒนาโดยบริษัท Nokia นะไม่มีอะไรครับมันก็เป็นแค่ แอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่แสดงรายชื่อของแอปพลิเคชันที่ น่าสนใจบน Market ของตัว Windows Phone เซเว่น ก็เท่านั้นเองนะฮะ ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นละครับ ก็ เท่านี้แหละ ข่าวต่อมาที่ ซี เน็ต News ครับผม มีข่าวกันว่า Samsung เนี่ยต้องการที่จะเก็บนะฮะค่าสิทธิบัตรที่ Apple ละเมิดที่เขาว่า Apple ละเมิดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยี สามจี นะฮะ โดยกะว่านะฮะเก็บถึง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของราคาชิป นั่นหมายความว่าถ้าเกิดชิปราคา หนึ่งร้อย เหรียญเนี่ย Samsung ก็จะขอเก็บสัก สองจุดสี่ เหรียญ ซึ่ง Apple เนี่ยบอกว่า โอ้โห เวอร์ เวอร์มาก เก็บแพงอะไรจะขนาดนั้น แต่ว่านะครับต้องดูต่อไปว่า Samsung จะมีโอกาสได้เก็บขนาดนี้ไหม เพราะ Samsung เนี่ยถึงขนาดฟ้องนะครับ เพื่อจะแบนไม่ให้ Apple ขาย iPhone และ iPad ได้เลย ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเกิดชนะขึ้นมาจริงๆเนี่ย ไอ้ตัวเลข สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ บางเผลอๆบางทีอาจจะน้อยเกินไปสำหรับที่ Apple จะต้องจ่ายนะครับ ก็ต้องดูกันไปนะฮะ แต่ตอนนี้นะครับ มันเป็นข้อมูลที่ได้มาจาก คนที่ชื่อว่า Andreas Udo de Haes นะครับ ซึ่งเป็นบรรณาธิการเว็บ Viral ของ Dutch นะฮะ ยังไม่มีการยืนยันใดๆนะครับ จากทางบริษัท Samsung เกี่ยวกับตัวเลขนี้นะครับ ก็ต้องดูต่อไปครับว่า สุดท้ายแล้ว Samsung เนี่ยกะเก็บแพงขนาดนี้จริงหรือไม่ แล้วถ้าเกิดกะจะเอาอย่างนี้จริงๆเนี่ยแนวโน้มที่เป็นไปได้มากขนาดไหน ก็ต้องไปดูในเรื่องของการฟ้องร้องคดีต่อศาลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์ เอ่อ ละเมิดสิทธิบัตรนะครับ ขออภัยนะ ก็ต้องดูกันไปครับ เพราะคู่นี้สงสัยจะเป็นมวยยาวนะ ข่าวสุดท้ายครับ กลับมาที่ TechCrunch กันอีกทีนะฮะ แล้วก็มีข่าวว่าตัว ริม นะครับ อาร์ ไอ เอ็ม Research in Motion นะครับ ปรับลดนะฮะ มอบส่วนลดให้กับผู้ซื้อ Playbook และสงสัยขายไม่ออกนะครับ ตอนนี้ถ้าใครไปที่ Office Depot นะครับ กับ Staples นะฮะ ก็คือเมืองนอกนั่นแหละ ก็จะได้รับส่วนลดนะฮะ สำหรับการซื้อ Playbook ในรุ่น สิบหก กิกะไบต์นะ หนึ่งร้อย เหรียญ โอ้ ว้าว ลงมาจากเดิม สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญ เหลือ สามร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญสหรัฐครับ อืม แล้วจะซื้อไหมเนี่ยนะฮะ มีใครซื้อ BlackBerry Playbook ในเมืองไทยไปแล้วบ้าง ก็อยากจะให้ลองมาคอมเมนต์กันดูหน่อยนะครับ ว่าซื้อไปแล้วไปทำยังอะไรนะฮะ มีความสุขดีกับมันไหมนะครับ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะ ถึงเวลาจากกันของเราอีกแล้วนะครับ ใครที่ยังติดพันนะครับ เมนชั่นผมมาทาง Twitter แล้วกันที่ twitter dot com slash kafaak ครับ ใครที่มี Facebook ไม่มีปัญหาครับ กดไลค์กันที่ facebook dot com slash kafaakblog แล้วเราก็มาคุยกันได้ทาง Facebook ครับผม สำหรับ Google Plus ก็ g plus dot am slash kafaak เพิ่มผมเข้าไปลงที่นั่นได้นะฮะ พรุ่งนี้ผมรีวิวตัว A-Pad ฮะ Android Tablet จากจีนฮ่องกงอ่า เป็นวันสุดท้ายนะครับ ใครที่สนใจอยากดูบ้างว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวนี้แท็บเล็ตจีนไม่รู้จะเป็นตัวเดียวกับที่ทางรัฐบาลจะเอามาแจกเด็กหรือเปล่านะฮะ ก็ไปดูกันได้ที่ kafaak ดอท wordpress ดอท คอม ครับผม แต่สำหรับคืนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ